พ่อคะตื่นไปถ่ายคลิปได้แล้วค่ะ
หืม
ตื่นมาถ่ายคลิปได้แล้วค่ะ
โอ้ นี่สว่างแล้วเหรอ
ค่ะ เพิ่งเที่ยงเองพ่อพ่อจะนอนได้ไงคะ
โอ้ไม่ใช่เที่ยงไงเขาเรียกตอนเย็น
<laughs>
แต่นี่อะไรนี่
กล้วยค่ะ
อืมเอาไม่ใช่พ่อเหรอ
ค่ะ
นี่คิดว่าพ่อเป็นลิงใช่ไหม
ค่ะ
เห็นพ่อหน้าพ่อมีขนคิดว่าพ่อเป็นลิงใช่ไหม
อือหือพ่อคือกิงคองค่ะ
อร่อยดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปปลาว พี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่า พม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับ Uh, Good evening. How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
Sing a song of people. You know? You okay?
No.
No, okay. Uh, นาริรตี
เฮตตาเฮ
เฮตระเฮฮาระเนนาเร โตขึ้นมาหนูจะพาพ่อไปประเทศอะไร
อินเดีย
อินเดียนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้พ่อต้องทำงานก่อนนะคะ อ่ะน้องเอาขนมกล้วยไปแบ่งกับพี่กิจกินนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจาก อ่าเพื่อนๆนี่อยากบอกว่าอยากให้น้าหนวดเนี่ยลงมา มา เสียบมะเดื่อฝรั่งเสียบเป็นรูปตัว V นะให้ดูหน่อยนะครับ ก็ ยินดีนะครับอ่ะมาดูวิธีการกันนะครับ ง่ายๆนะฮะวันนี้ผมจะเสียบสายพันธุ์คุโรมิสุเอ้าสายพันธุ์ไปไหนตะเกีย กิ่งไปไหนแล้วฮะ ซ่อนใช่ไหมหืมดีดหูจะบาดสะบอนี่ <laughs> อ่ะวันนี้น้าหนวดจะเสียบสายพันธุ์คุโรมิสุนะครับอ่าขั้นแรกนะครับ วิธีการเสียบเนี่ยนะครับ เราต้องเลือกกิ่งพันธุ์ ที่มีขนาดใกล้เคียง หรือว่าเล็กกว่ากิ่งของตอสักนิดหนึ่งนี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้เท่ากันก็จะยิ่งดีอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดจะเสียบนะ ขั้นแรกนะครับ วิธีการง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะ นะครับนี่วิธีการเสียบของผมนี่เสียบง่ายมาก ตัดออก นะครับ แอลกอฮอล์ จุ่มไปที่มีด นี่ตะกี้ผมเพิ่งทำคลิปช่องเดโชสุกินเสร็จเมื่อตะกี้นะฮะ นะครับ อ่ะเช็ดกับเสื้อ เสร็จคลิปคลิปนู้นก็มาคลิปนี้เลยนะฮะต่อกันเลย อ่ะอ่ะคนนี้มาดูดูวิชาจากพ่อแล้วลูก ดูไว้นะโตขึ้นอ่ะสวัสดีสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีอ่าคนนี้ชื่อ อ่าชาตรีชาตรี เฮ็ดเลยไหม
เฮตตะละเฮ
เฮตระเฮคนนี้นาริรตี
เฮตตะละเฮ
เฮตระเฮนะเราจะไปอินเดียกันนะเราฝึกเอาไว้ก่อน ตอนนี้เราก็ทำการปาดให้มันเสมอกันก่อนนะครับ อ่ะ ปาดเสมอแบบนี้ ทีนี้มาที่กิ่งที่เป็นกิ่งพันธุ์ ตัดออกมาเท่าที่เรา อยากจะได้น้าหนวดจะใส่สักสองตานะครับ ใส่สองตา ฟึบ ฟึบ ระวังนิดหนึ่งตรงนี้ ฟึบแค่นี้แหละแล้วก็ลูบๆเอาแล้วก็เป่าคาถาโอม จะเป่าคาถามา อะไร แฟนผมมีรักใหม่เฮ้ยมันเกี่ยวอะไร <laughs> อ่ะพอได้มาแล้วเสร็จปุ๊บนี้เราก็เอาพาราฟิล์มมาพัน พาราฟิล์มนั่นหน่อยไปเลยอีกแล้วตะกี้ เราต้องต้องพันพาราฟิล์มนะครับ พาราฟิล์มมานะครับ ก็เอาพาราฟิล์มมาพัน เวลาเราพันเราก็เว้นตรงนี้ไว้นะครับไอ้ที่เว้นไว้เนี่ยก็เพื่อที่เราจะ อ่าเฉือนออกเดี๋ยวนะครับ แล้วก็พันจากล่างขึ้นบน พันแบบนี้นะครับทำง่ายๆนะครับอย่าอย่าไปทำอะไรให้มันยากนะครับเพราะว่าต้นไม้เขาก็อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเขาก็อยากจะขยายพันธุ์อยู่เหมือนกัน อ่าทีนี้ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาทำการ เฉือนวิธีการเฉือนดูนะครับ ดูนิ้ว จับอย่างนี้สองสองนิ้วนะครับ ตรงนี้เว้นไว้สองนิ้วนี้ไว้ทำอะไรไว้ล็อกกิ่งพันธุ์ครับอ่า นี่หัวแม่โป้งอันนี้เอาไว้กดนะครับ มือนี้ จับมีดอย่างเดียวมือนี้ จับไป ทีนี้ปาดลงไปเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงลงไปนะครับ เข้าประมาณตรงกลาง ดึงมีดออก ทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทีนี้การ control ก็จะผิดกันทางนี้ตะกี้กดลงไปอย่างนี้แต่คราวนี้ดึงกลับมานะครับ กดลงไปฟึบ ก็จะออกเป็น แบบนี้นะครับคล้ายๆกับลิ่ม แล้วก็ เล็งไปที่ลูกตาของภรรยาสีภรรยาของเราแล้วก็ ดีดใส่เลยครับ <laughs> อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ชีวิตของคุณอาจจะแขวนบนเส้นได้ <laughs> ทีนี้เราก็มาเฉือนตัวนี้นะฮะก็ไม่ยากนะครับเฉือนเราก็ คิดดูว่าเราเฉือนให้ กิ่งทางนี้มาทางนี้กิ่งทางโน้นไปทางโน้น เฉือนเลยครับ ฟุบ เห็นไหมครับ เล็งอันนั้นแล้วก็เล็งอันนี้ แล้วก็ ฟุบ ฟุบ ก็จะออกมาลักษณะนี้ ทีนี้ก็ลองเอาไปใส่ดู ช่วงที่ใส่เนี่ยก็ลุ้นเอาเองนะครับว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่า ฟุบ แล้วก็บีบเข้าหากัน พอดีไหมครับฝั่งนั้นพอดีไหม เหลือไปนิดนึง คือเราเราจะทำให้มันพอดีเลยก็ได้หรือว่ามันมันเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่าไปคิดมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นการตัดเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรในการตัดนะครับเราใช้มือของเราในการตัด เดี๋ยวนะฝั่งนี้นะครับอ่า ฟึบ อ่า โอเค นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็เอา เทปมาพัน การพันเทป เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ให้เราดูเวลาเราดูนะครับวิธีการดูง่ายๆก็คือนี่คือเส้น รากฐานของชีวิตนะครับอย่างที่น้าหนวดเคยอธิบายไป เส้นนี้คือเส้นวาสนานะครับ วาสนาถ้าพุ่งขึ้นข้างบนนี้นะครับ แสดงว่าวาสนาก็จะแรงกล้าในเหมือนน้าหนวดในวาสนาดีมากๆเลยตอนนี้ แต่อย่าให้วาสนาเอียงเข้าซอกนี้นะครับถ้าเอียงเข้าซอกนี้อย่างที่รู้ๆกันอยู่นี่คือคุกนะครับอาจจะติดคุกติดตารางได้ นะครับส่วนนี้คือ รากฐานของชีวิตนะครับ ฝั่ง หันหันรากฐานของชีวิตเนี่ย ทางขวาเนี่ยคือรากฐานของตัวเองทางซ้ายคือรากฐานของศรีภรรยาเพราะฉะนั้นรากฐานของศรีภรรยาดูกระชับดีนะฮะ รากฐานแน่นดีรากฐานของ สามีนี่โล่งมากเลย อ่ะต่อ จะเป็นหมอดูบ่น้าหนวด ทีนี้เวลาพันอย่างที่ผมบอกอย่างนี้นะ เรายืดเทปออกมานิดนึงยืดปื๊ดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็แปะไว้ แล้วก็ม้วนก่อนนะครับ อ่า ดูเขาแน่นแล้วนะครับพอเขาแน่นแล้วจังหวะได้แล้วเราก็พันไปเลย พันแบบนี้ เว้นข้างล่างไว้นะฮะข้างล่างนี่เว้นไว้อย่าพันให้จนถึงข้างล่างสุดนะครับที่เว้นไว้เนี่ยเราเว้นไว้เพื่อ ระบายน้ำอ่ะข้างบนทีนี้เราพันปกติได้เลย อ่าเห็นไหมครับ พันเลย พันเลย แค่นี้ฮะ อ่านั้นเว้นไว้เลยนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันเว้นไว้สองด้าน นะครับคือน้ำเนี่ยมันจะไหลออกเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ฟริง ตอนแรกผมว่าจะเอามาให้ดูรอยน้ำนะมันแห้งหมดแล้วนะครับก็คือตรงเนี้ยแต่เมื่อตอนเช้าเนี่ยน้ำจะเต็มไปหมดเลย น้ำมันจะไหลลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับก็คืออย่าลืมเว้นช่องระบายน้ำไว้ที่ที่น้าหนวดบอกนะครับการเสียบ แบบตัววี ผ่าอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมรอยรอยคราบน้ำเนี่ย แต่ตอนนี้เขาแห้งแล้วแผลเขาสมานกันหมดแล้วนะครับพวกนี้นะครับ นะครับเหมือนต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้เล็กนิดเดียวเนี่ยอันนี้ฟูอิริเนี่ยผมเสียบไว้เมื่อเมื่อเมื่อวานซืนเนี่ยเริ่มแตกแตกตายอดออกมาแล้วฮะ เนี่ย ยอดเล็กๆเราก็เสียบได้นะครับเนี่ยเห็นไหมรูระบายน้ำเนี่ย เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ นี่คือวิธีการเสียบแบบ ก็ถือว่า นะครับก็ง่ายๆแล้วก็ให้ผลที่ที่ชัดเจนนะครับสำหรับการเสียบแบบ อ่าตัว V นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยนะครับก็ลองดูลองดูอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับสำคัญก็คือวิธีการกดมีดนี่แหละนะฮะ วิธีการ สิ่งที่ที่ถ้าเราทำวิธีการกดมีดได้ได้ดีเนี่ยหนึ่งก็คือเวลาเรากดแบบเนี้ย เรากดเฉียงไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะใช้พลังจากตัวนี้นะครับมันจะ control ได้นะฮะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญเนี่ยนะครับให้ลองเฉือนแบบนี้บ่อยๆก่อนแล้วก็พยายามหา อะไรนะเขาเรียกว่าพลาสเตอร์มาพันนิ้วชี้นิ้วนี้เอาไว้นะครับถ้าเรายังไม่ชำนาญนะฮะพันนิ้วชี้นิ้วนี้ไว้เลยเพราะว่าเวลาเราเฉือนเนี่ยสิ่งที่จะรับก็คือนิ้วนี้แหละ เห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยถ้าเราทำเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเกิดความชำนาญขึ้นมาเองเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างการเฉือนการปาดต่างๆเนี่ยความชำนาญเกิดขึ้นจากการกระทำที่ ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เกิดจากว่าใครมีฝีมือคนนั้นมีฝีมือคนนี้มีฝีมือไม่ใช่ไม่ใช่เกิดจากฝีมือแต่เกิดจากการทำซ้ำๆจนเรารู้สึกว่าเราชำนาญและเราสามารถจะบังคับแล้วก็ control มีดของเราได้นะครับมันก็จะทำได้ไม่ยากนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้มันคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ กำลังต้องการที่จะลองทำดูนะครับลองทำอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับนะฮะอ่ะวันนี้ก่อนจากการน้าหนวดก็ ขอฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับช่องเกษตรนอกโรงเรียน
ปลูกได้ขยายเป็น
ไม่ต้องฝากแล้วเพราะว่าช่องนี้เลย <laughs> ช่องเดโช
สุกเอ็น
อ่าช่องนั้นน้าหนวดปลูกอะไรน้องกล้า
ปลูก
มอน
มัน
มันบอรี่
มันมันบอรี่
อ่านะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง
พี่
ช่องช่องคุณป้าป้าอะไร
ช่องตั้มปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแฟรน
โอ้ยน่ารักน้องกล้าเอาไปยี่สิบบาท โอ้ตายแล้วไม่มีเงิน <laughs> ช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนเพื่อนๆก็สามารถจะเข้าไปนะครับทางช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับแล้วก็ช่องของน้าหนวดก็คือช่องเดโชสุกอินนะน้าหนวดปลูกหม่อนวันนี้น้าหนวดทำ อ่าบอนไซบอนไซยักษ์เลยเข้าไปดูได้เลยนะเพิ่งอัพคลิปไปสดๆร้อนๆก่อนคลิปนี้แหละนะฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืม
คิด
คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
วันนี้เราทั้งสามคนล่ำลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ดี
ครับ